Tech Time รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว ช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนคงเตรียมรับวันหยุดยาวตั้งแต่เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่วาเลนไทน์ต่อเนื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเริ่ม plan ทริปแล้วแหละ เอ้ยสิ้นปีนี้จะไปเที่ยววันไหนที่ไหนเมื่อไหร่ แต่การ plan ทริปเที่ยวยากมากเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเข้าเว็บนู้นออกเว็บนี้หาข้อมูลจากตรงนั้นไป search ตรงนี้ โอ้ยวุ่นวายไปหมด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ปัญหานั้นจะหมดไป เพราะวันนี้เก่งมี1แอปพลิเคชันจาก Google อย่าง Google Trip แอปตัวนี้จะมาช่วยคุณ plan ทริปได้ตั้งแต่เริ่มจนจบแบบง่ายๆ จบได้ในไม่กี่คลิก โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับหน้าตาเรียบง่าย ใช้งานได้แบบไม่สับสน ซึ่งเมนูต่างๆในนี้นะคะ ก็จะถูกจัดเรียงตามลำดับความสำคัญที่เราจะใช้ในการ plan ทริปจริงๆ นั่นแหละ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตั๋วเครื่องบินกับที่พักหรือว่าโรงแรมของเรา ซึ่งข้อมูลตรงนี้ไม่ต้องกรอกเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่เราทำการจองตั๋วหรือว่าจองโรงแรม เขาก็จะมี confirm ผ่านทางอีเมลให้เราอยู่แล้ว งานนี้ทางแอปพลิเคชันเขาก็จะไปทำการค้นหาข้อมูลในอีเมล ที่มีการจองโรงแรมแล้วก็จองตั๋วเครื่องบิน เอามากรอกข้อมูลให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อมีข้อมูลแล้วว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่กี่วัน งานนี้ก็ไปดูกิจกรรมที่หน้า Things to do ค่ะสำหรับในหน้านี้ก็จะรวบรวมกิจกรรมต่างๆ เอาไว้ให้เราเยอะแยะมากมาย เป็นกิจกรรมที่เขาแนะนำว่าถ้ามาที่นี่คุณต้องทำอันนั้นอันนี้อันนู้นสิ ซึ่งเราก็สามารถเลือกแยกย่อยลงไปได้อีกนะคะ เช่น เลือกแบ่งตามการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หรือว่าเลือกแนวแบบเฮ้ยตะลุยกินดะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นแนวแบบว่าชอบไปเที่ยวอะไรที่เป็นธรรมชาติก็ได้เหมือนกัน เมื่อเลือกแล้วเจออันไหนที่ชอบให้กด Save Place เอาไว้เลยค่ะ และเมื่อ save เสร็จปุ๊บมันก็จะมีหน้า Save Place ที่เป็นหน้าการ plan ทริปของเราทั้งหมด งานนี้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ไล่ดูจากที่เรา save เอาไว้ ซึ่งในนั้นก็จะมีข้อมูลรายละเอียดย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นที่มาของสถานที่ การเดินทาง การแต่งตัวถ้าจะไปต้องทำอย่างไร ไปดูกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครดูแล้วก็โอ๊ยยังไม่รู้จะยังไงดีอ่ะ ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกแบบไหน ให้ลองไปดูที่อีกเมนูนึง เมนูนี้ชื่อว่า Day Plan ค่ะ ซึ่งก็จะมีการ plan ของคนอื่นไว้แล้วว่าทริปของเขาเนี่ยไป 1 วันในโตเกียวเขาไปที่ไหนอย่างไรบ้าง ถ้าเกิดเราชื่นชอบ plan อันไหนหรือดูแล้วว่าเฮ้ยตรงกับเราตรงกับสไตล์ ก็สามารถเลือกกดใช้ plan ของคนอื่นในการไปเที่ยวได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งในการเดินทางก็จะมีอีกหมวดหนึ่งที่ชื่อว่า Getting Around ซึ่งในหมวดนี้ก็จะคอยบอกเราค่ะว่าการเดินทางหลักๆ เดินทางด้วยอะไรได้บ้าง ค่าเดินทางเป็นอย่างไรต้องไปขึ้นที่ไหนอะไรแบบไหน งานนี้มีบอกได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวจะถูกชาร์จกับค่าเดินทางเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติค่ะ ปิดท้ายกับอีกหนึ่งหมวดนั่นก็คือ need to know ในนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลทุกอย่างนะคะที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับการไปเที่ยวในเมืองนั้นๆ ข้อมูลจิปาถะครบทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ สภาพอากาศ เรื่องของค่าเงินต่างๆ รวมไปถึงเบอร์ฉุกเฉิน หรือว่าสถานที่ที่คุณสามารถติดต่อได้ หากต้องการความช่วยเหลือ ยกตัวอย่างเช่นสถานีตำรวจ หรือว่าเบอร์ของโรงพยาบาลเป็นต้นค่ะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในเบื้องต้น Google Trip เนี่ยเขาเปิดรองรับเมืองใหญ่ๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยก็จะมีเยอะพอควรเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมากนัก ข้อมูลก็อาจจะลดหลั่นกันลงไป แต่เก่งเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดหลายๆคนร่วมกันใช้งานและก็ร่วมกันส่ง feedback เนี่ยก็น่าจะช่วยเป็นการเติมเต็มข้อมูลในทุกๆสถานที่ต่อไปจะได้ใช้งานกันได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชัน Google Trip เนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดแล้วฟรีด้วยนะคะ ทั้งบน iOS แล้วก็ Android ใครสนใจก็ไปโหลดมาเตรียมแผนทริปกันได้เลยค่ะ